Five, four, three, two, one.
โคลงโคลงโคลงสี่สุภาพ เชิญมารับทราบโคลงต้นแบบนา โคลงโคลงโคลงสี่สุภาพ เชิญมารับทราบโคลงต้นแบบนา เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยเสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองเถือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่สองพี่คิดเองอาอย่าได้ถามเพื่อเป็นโครงที่ไพเราะเหลือจำไว้เพื่อใช้ฝึกแต่งโคลงจำไว้เพื่อใช้ฝึกแต่งโคลงมาจากลิลิตพระลอจากภาคเหนือนอพระเอกหล่อเนื้อใครคำสองนางเอกคลั่งไคล้พระเพื่อนพระแพงลุ่มหลงส่งผลเป็นโศกนาฏกรรมส่งผลเป็นโศกนาฏกรรม โคลง
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูจุฑามาศอีกครั้งหนึ่งนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการแต่งบทร้อยกรองโคลงสี่สุภาพนะคะวันนี้เราก็จะเรียนกันในตอนที่หนึ่งซึ่งการแต่งบทร้อยกรองของโคลงสี่สุภาพนั้นนะคะกำหนดไว้ทั้งหมดสาม อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกคือ อี พี ที่ยี่สิบสี่นะคะ ค่ะก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกันในวันนี้นะคะคุณครูมีบทประพันธ์ร้อยกรองนะคะของท่านหม่อมหลวงปิ่นมาให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูบทร้อยกรองประเภทโคลงสี่สุภาพและเราก็อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปอ่านด้วยกันเลยค่ะ บ้างชอบอ่านถ้อยคำทำนองเสนาะ ภาษาไทยไพเราะไม่แปรผันมีเสียงวรรณยุกต์ทุกทุกชั้นขับร้องกันได้ง่ายคล้ายดนตรี ฉะนั้นหรือจะไม่ให้รักเจ้าภาษาไทยของเรามีศักดิ์ศรี เกิดเป็นไทยคนหนึ่งเราจึงมีของดีๆชื่อว่าภาษาไทย เห็นไหมคะไพเราะเลยทีเดียวค่ะ สาระสำคัญความคิดรวบยอด การแต่งโคลงสี่สุภาพ การแต่งโคลงสี่สุภาพให้ถูกต้องสมบูรณ์ เหมือนโคลงครูดังกล่าว แต่งได้ค่อนข้างยาก เพราะบางครั้งต้องรักษาเนื้อความไว้ จึงอนุโลมให้ใช้คำที่บังคับรูปวรรณยุกต์เอก หรือโท ตรงตามแผนผังฉันทลักษณ์อย่างเคร่งครัด ส่วนคำอื่นที่ไม่ได้บังคับรูปวรรณยุกต์ จะใช้คำที่มีรูปวรรณยุกต์หรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับเนื้อความในโคลง ตัวชี้วัด แต่งบทร้อยกรองได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกประวัติความเป็นมาของโคลงได้ สอง นักเรียนสามารถบอกกฎบัญญัติของโคลงได้ สาม นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพได้ ค่ะ เราก็ทราบสาระสำคัญความคิดรวบยอดนะคะของโคลงสี่สุภาพไปแล้ว ทีนี้นักเรียนมาดูลักษณะของโคลงกันบ้างนะคะ โคลงเป็นรูปแบบของบทร้อยกรองประเภทหนึ่งนะคะ ที่มีการบังคับคณะสัมผัสคำเอกคำโท เป็นบทร้อยกรองที่เก่าแก่ของไทย ปรากฏครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองในลิลิตโองการแช่งน้ำ วรรณคดีเล่มแรกของไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะบังคับของโคลงสี่สุภาพกันบ้างนะคะ คณะคือ คณะก็คือการกำหนดลักษณะบังคับเป็นบท วาท วรรค และคำนะคะ คำหรือพยางค์คือการกำหนดจำนวนคำในแต่ละวรรคนั่นเอง ส่วนสัมผัส สัมผัสก็คือการกำหนดให้มีเสียงคล้องจอง อาจจะเป็นเสียงพยัญชนะหรือเสียงสระก็ได้นะคะ คำเอก คำโท คำเอก คำโทก็คือเป็นการกำหนด ที่อยู่ และจำนวนคำเอก คำโท ภายในวรรคและภายในบทนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูคำเป็นคำตายกันบ้าง คำเป็นคำตายก็คือคำที่ใช้แทนตำแหน่งคำเอกและคำโทนะคะ ส่วนคำสร้อย คำสร้อยก็คือคำที่ลงท้ายวรรคเพื่อความไพเราะของโคลงสี่สุภาพนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูคำหรือพยางค์กันดีกว่านะคะ คำก็คือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วก็มีความหมายในตัวนะคะ เช่นคำว่า สมุด ถวาย สกปรก อันนี้นับเป็นหนึ่งคำนะคะ ส่วนพยางค์ พยางค์ก็คือ เสียงที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้ง ซึ่งเราเรียกว่าหนึ่งพยางค์ อย่างเช่นคำว่ารักนะคะ รักมีหนึ่งพยางค์นะคะ สมองนะคะ สมองก็นับเป็นสองพยางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูสัมผัสกันบ้างนะคะ สัมผัส สัมผัสคืออะไร สัมผัสก็คือการกำหนดคำให้คล้องจองนะคะ อาจจะเป็นเสียงสระหรือเสียงพยัญชนะก็ได้ ดังนั้นจึงมีชื่อเรียกว่าสัมผัสสระ และสัมผัสพยัญชนะ หรือเราจะเรียกว่าสัมผัสอักษรก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูสัมผัสสระกันนะคะ สัมผัสสระก็คือการกำหนดคำให้มีเสียงคล้องจองนะคะ หรือรับส่งสัมผัสกัน มีเสียงสระเดียวกัน เช่นคำว่าใคร ไป ใน ใหม่ ชัย และหากมีตัวสะกดต้องมีมาตราตัวสะกดเดียวกันค่ะ เช่นคำว่า วาด อาจ ราด บาท ธาตุ เห็นไหมคะ ตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะ ที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ ตัวสะกดมาตราแม่กดถึงแม้ว่า คำสุดท้ายจะไม่ใช่ดอเด็กนะคะ หรืออาจจะเป็นจอจานทอทหารสอเสือ แต่ออกเสียง เหมือนดอเด็ก เพราะฉะนั้นอยู่ในมาตราแม่กดค่ะ ค่ะ เรามาดูสัมผัสพยัญชนะ หรือสัมผัสอักษรกันนะคะ การกำหนดคำให้คำที่มาคล้องจอง หรือรับส่งสัมผัสกันมีพยัญชนะต้นเสียง เช่น ข้อความในโคลงนิราศเมืองสุพรรณของสุนทรภู่กล่าวไว้ว่า แซงแซวส่งเสียงใส ซาบโศก นะคะ เห็นไหมคะ มีการเล่นเสียงซอกับสอและทอรอนะคะ ที่อ่านออกเสียงเป็น ซอนะคะ ซึ่งการเล่นเสียงพยัญชนะนั้นถือว่าอักษรสูงสามารถเล่นเสียงกับอักษรต่ำคู่ได้ดังนี้ นะคะ ดังตัวอย่างที่เห็นนะคะ ขอเห็นไหมคะ คอกับคอเห็นไหมคู่กัน ฉอจะคู่กับชอ ชอ ถอ ทอ ทอ นะคะ ถอ ทอ ทอ เห็นไหมคะ ผอ พอ พอ ฝอ ฟอ สอ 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 นะคะ คู่กับสอ หอ จะคู่กับหอ นะคะ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูคำสัมผัสนะคะ คำสัมผัสของการแต่งโคลงนะคะ การแต่งโคลงความงามอยู่ที่ความหนักแน่นนะคะ อ่านแล้วลีลาของเสียงชะงักหยุดไม่ลื่นไหล สัมผัสที่จะช่วยให้ไพเราะก็คือการใช้สัมผัสพยัญชนะนะคะ ในสัมผัส ในของแต่ละวรรคสัมผัสสระจะไม่เหมาะกับการแต่งโคลงนะคะ ค่ะ ต่อมาเลยนะคะ เราจะมาดูคำเอกแล้วก็คำโทกันนะคะ คำเอกและคำโทก็จะมีตามตำแหน่งในแผนผังนะคะ ที่เขียนเครื่องหมายเอก และโทนะคะ คำเอกก็จะมีเจ็ดคำนะคะ ส่วนคำโทก็จะมีสี่คำ นอกนั้นก็จะเป็นคำสุภาพ ซึ่งมีทั้งหมดสิบเก้าคำนะคะ คำสุภาพคืออะไร คำสุภาพก็คือคำธรรมดาที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเอกโทจะเป็นเสียงวรรณยุกต์ใดก็ได้นะคะค่ะทีนี้เรามาดูคำเอกโทษนะคะเอกโทษคืออะไรคำเอกโทษคำที่ปกติเนี่ยเราจะใช้รูปวรรณยุกต์โทนะคะแต่ถ้านำมาแปลงให้ใช้เป็นรูปวรรณยุกต์เอกเพื่อใช้ในตำแหน่งคำเอกนะคะตามลักษณะของการบังคับของโคลงนะคะเช่นคำว่าสู้นะคะเราก็จะแปลงเป็นสู้นะคะคำว่าหญ้าแปลงเป็นหญ้านะคะลักษณะนี้เขาเรียกว่าคำเอกโทษนะคะนักเรียน ค่ะเมื่อกี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำเอกโทษไปแล้วนะคะนักเรียนต่อมาเราก็มาดูนะคะคำโทโทษกันบ้างนะคะ คำที่ปกติใช้รูปวรรณยุกต์เอกนะคะแต่นำมาแปลงให้ใช้เป็นรูปวรรณยุกต์โทนะคะเพื่อใช้ในตำแหน่งคำโทตามลักษณะของการบังคับของโคลงนะคะดังเช่นคำว่าง่ายแปลงเป็นง่ายคำว่าไม่แปลงเป็นไม่นะคะอันนี้เราเรียกว่าคำโทโทษค่ะค่ะ สุดท้ายนะคะเรามารู้จักคำสร้อยกันดีกว่านะคะคำสร้อยในโคลงสี่สุภาพว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนตรงไหนนะคะคำสร้อยคืออะไร คำสร้อยก็คือคำที่แต่งเติมท้ายบาทของโคลงตามข้อบังคับเพื่อเพื่อให้ได้ความหมายครบนั่นเองค่ะถ้าโคลงบาทใดความหมายครบก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเติมคำสร้อยนะคะตำแหน่งที่กำหนดให้เติมคำสร้อยนะคะก็คือจะอยู่ในท้ายบาทที่หนึ่งแล้วก็ท้ายบาทที่สามนะคะคำสร้อยในแต่ละแห่งเนี่ยจะมีสองคำนะคะคำแรกจะต้องเป็นคำสุภาพส่วนคำหลังมักจะลงท้ายด้วยคำว่า นา นอ เนอ พ่อแม่ ราแล เลย เอ่ยบารมีนะคะเหล่านี้เป็นต้น ค่ะก่อนที่จะจบ นะคะก่อนที่จะจบบทเรียน ในวันนี้นะคะคุณครูมีแบบฝึกนะคะมีแบบฝึกมาให้นักเรียนได้ลองทำกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนนะคะนักเรียนทำแบบฝึกนะคะวันนี้คุณครูมีให้ทั้งหมดหกข้อนะคะก็ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เห็นว่าถูกแล้วก็ทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่เห็นว่าผิดนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะคุณครูคิดว่านักเรียนคงจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดทีนี้เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ นะคะคำเฉลยข้อที่หนึ่งนะคะโคลงสี่สุภาพมีถิ่นกำเนิดในภาคเหนือ ข้อนี้ถูกค่ะ ข้อสอง โครงสี่สุภาพเป็นคำประพันธ์ที่นิยมแต่งมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ข้อนี้ ผิดนะคะ ที่ถูกต้องคือโครงสี่สุภาพเป็นคำประพันธ์ที่นิยมแต่งมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เรามาดูข้อสามกันเลยนะคะ ข้อสาม คำสุภาพหมายถึงคำไม่ปรากฏรูปวรรณยุกต์ นะคะ ข้อนี้เฉลยผิดนะคะ ที่ถูกต้องคือคำสุภาพก็หมายถึงคำธรรมดานะคะ ที่ มีรูปวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ใดก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ลิลิตพระลอ กวีได้นำเนื้อเรื่องมาจากตำนานพื้นเมืองภาคอีสาน ข้อนี้ ผิด คำที่ถูกต้องคือ ลิลิตพระลอ กวีได้นำเนื้อเรื่องมาจากตำนานพื้นเมืองภาคเหนือนั่นเองค่ะ เรามาดูเฉลยข้อห้ากันเลยนะคะ ข้อห้า คำสร้อยจะอยู่ท้ายวรรคในบาทที่หนึ่งและสาม ข้อนี้ถูกค่ะ สุดท้ายข้อหกนะคะ ลิลิตโองการแช่งน้ำเป็นวรรณคดีในสมัยกรุงศรีอยุธยา ข้อนี้ถูกแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนใครทำถูกหมดบ้าง คนที่ทำถูกหมดแสดงว่าตั้งใจเรียนเก่งมากเลยนะคะ ส่วนคนที่ยังทำผิดบ้างถูกบ้าง ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการแต่งบทร้อยกรองโคลงสี่สุภาพนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนก็จะรู้จักลักษณะบังคับของโคลงสี่สุภาพไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะนะคะคำหรือพยางค์สัมผัสคำเอกคำโทนะคะคำเป็นคำตายหรือคำสร้อยนะคะ คุณครูก็คิดว่านักเรียนจะได้รู้ความหมายไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงหน้าก็ยังเป็นการแต่ง บทร้อยกรองโคลงสี่สุภาพเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ